สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสู้ขู่สุคนนะครับ พบกับผมช่องสายล่อปลา Channel อีกคือเก่าคือเก่าครับผม เมื่อนี้เมื่อไรมาตกปลาครับผมเมื่อนี้ออกมาทง พักจากอาทิตย์เนาะ อาทิตย์หน้ายังที่ไปครับผม ออกมาหาลก หญ้าไว้ลกผักบุ้งครับผมผักบุ้งหลาย มาเบิ่งทิวทัศน์ครับผมโอ้ งามขนาดครับ ติดภูครับผม หน้าผมก็จะอยู่ทางพีนะครับ บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้บ่แดด มื้อนี้ผมก็สิพาไป ล่อแมงดานะครับได้มาแล้วตัวหนึ่งครับ ก่อนไปก็ขอฝากช่องหน่อยๆเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหน่อยเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ลุยกันเลยครับลองมาเบิ่งให้นะครับ จะมีไข่บ่ คันเห็นไข่มันก็แสดงว่า มันจะเฝ้าอยู่หันนะครับ เฝ้าไข่มัน มามี พี่
อุ้ยเราตกหลุมยังเมื่อกี้
<laughs> รู้มันยังอู้เด็กหน่อย เด็กหน่อยมาน้ำสองตัว
พ่อ เห็นแล้วตกหลุม ยังตามพ่ออีพ่อดีกว่า
<laughs>
มันยังปลอดภัย
เห็นไข่แล้วครับ ไข่มันแล้ว น้ำใสสิบ่ต้องรอน้ำสีม่วงหมดเลย จะติ้งเลย น้ำใสอยู่ครับ นี่นะ โอ้โห ตื่น จะกลับมาไหมครับ ตื่นคนเหยียบน้ำเป็นอีกแล้วนะครับไข่หนึ่ง เมื่อกี้อยู่หัน ตัวนี้ไข่หนึ่งอยู่นี่ ไข่แมงดาครับ เมื่อกี้งมพลาดครับ กิ่งน้ำครับโพดเด็กน้อยกิ่งน้ำโพด ลองงมลงมึงครับ น้ำใสลองงมเบิ่ง เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ น้ำมันหน่อยครับ ถ้ามันบ่ตื่นมันก็จะเฝ้าไข่อยู่หันนะครับ ตัวหนึ่งก็สิประมาณ10 บาทครับตัวหนึ่ง ตัวนี้พี่น้องว่าตัวผู้คือตัวแม่ครับ มีหลายคนว่าตัวผู้ครับตัวแม่ไข่ไว้แล้วให้ตัวผู้เฝ้าไหมครับ มันจะตัวนี้หน่อย เอาได้2 ตัวแล้วครับมัน ขันน้ำไหลเขาจังเสียวล่อนะครับเอาเบ็ดล่อ เอา ตัวนี้ล่อ เจออีกแล้วครับไข่หนึ่ง อีกหน่อยย่างผ่านเมื่อกี้นี่ ย่านโมยูอยู่ ลองงมมันครับ ได้แล้วครับ น้ำมันหน่อยครับบ่ฮาตะต่อ ขันน้ำลายจังหล่อนะครับ2 ตัว 3 ตัวแล้ว เจออีกแล้วครับ ตัวนี้บกล้างมครับ บ่มั่นใจครับบกล้างม จะล่อเอานะครับ ไข่มันครับ ผมจะล่อเอา หาเอาตัวนี้หน่อยนะครับไปเลาะ นี่หน่อยบางๆนี่ ถ้าเอาตัวใหญ่มันจะย่านครับ มันจะบกล้ามาเกาะ มัดเลยครับ มัดให้ดีนะครับหลุดไปน้ำกันก็มี ผมใส่สายพีอีนะครับ ยานมันระแวงสายใหญ่เลย อาจจะได้แล้วนะครับ มัดใส่ไหม เสร็จแล้วครับ ลองมันครับสิได้ปะ น้ำมันหน่อยครับ น้ำมันหน่อยครับพอได้ผล จะลองมันครับ งมเอาดีกว่า เขาจะไปรอตรงน้ำหลายๆนะครับ ให้ไหมนะครับ เหลือ3ไข่ที่ยังไม่ทันได้ตัวนี้ ให้นี่3ไข่3ห้าง เห็นไหมครับ คุณห้างหนึ่ง ออกมาสิ นี่หวงไข่เหรอ ลองห้างนี่ครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว แล่นขึ้นมาปกไข่มันหน่อยครับ ครับเห็นบ่ เห็นบ่เห็นแมงดาบ่ เอากันแล้วครับเอากันแล้ว แล้วหนีบกันมาแล้ว เรียบร้อยครับผม ครับผมนี่คือการต่อแมงดาครับ วิถีชีวิตชาวบ้านครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน มันจะห่วงไข่เนาะครับมันก็จะมัน จะยุ้มกันขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ เห็นยังไงกับบ่ตก สั้นหนึ่งเลยกับบ่ออกครับคันได้ยุ้มกันละ ฝนนะครับไข่หนึ่ง ข้างในฝนอีกโอ้หลายหลาย เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ย โอ้ผมมาเฝ้ายกขึ้นเมื่อกี้นี่ครับ กอดกันแล้วเมื่อกี้นี่ กอดกันแล้วกอดอีกแล้ว กอดอีกแล้วครับผม ได้อีกแล้วครับผม กอดกันเน้นอิงติ้ง เรียบร้อยครับ ตัวต่อไป ห่วงไข่ครับมันห่วงไข่ ทีนี้ก็จะเก็บ ครับวิธีเก็บก็เอาหันหน้าลงครับ นั่น นี่ตัวแล้ว โอ้7-8 ตัวครับ โอ้ต้องใส่สวิงตักครับ ครับผมมาเบิ่งผลงานนะครับมัน นี่ครับตัวครับ
มาเบิ่ง สองจังไหนเต็มวิน ได้เพิ่มสามตัว
ไอ้เอาหมาเหาะมานำโอ้หมาไปหานำ ไข่มันนี่อ้ายมันด่าท่านเอามา จบไปรถ
มันจะหอมทุกตัวนะครับเพราะว่ามันเฝ้าไข่
อืม
รับประกันหอมทุกตัวครับ
ตัวผู้
ไข่มันนี่จะถ้าเอาแม่มันมาแล้วมันสิบ่เบานะครับ มันสิมีแนวมากินอยู่หมด อันดับแรกมดเจาะ 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6โอ้ เยอะไตไหมล่ะ1 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14 14ตัวครับให้หน้าไป2ตัว14ตัวตัวละ10 บาท14คูณ10เงินเป็นเงิน 5,200 พอดี ครับผมก่อนจากสุดท้ายก็ขอฝากช่องคือเก่าครับช่องสายล่อปลา Channel ไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องจากช่องเลยเด้อครับซอยกด sub กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนั่นเด้อครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้พอส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม